เป็นไปไม่ได้ ภายใต้แรงกดจากสมบัติวิญญาณสถานฟ้าสองชิ้น ในแดนนี้ไม่อาจมีคนที่สามารถทลายเขตอาคมเก้าอรหันต์สยบมารได้ และยิ่งไปกว่านั้น ผนึกก็มีรอยแยกออกมาแล้ว หากท่านอาวุโสหนีออกมาได้จริง ๆ แล้วก็ คงออกจากภูเขาลูกนี้ไปตั้งนานแล้ว จะอยู่ที่นี่ต่อทำไม กว่าครึ่ง คงเพราะท่านอาวุโสหนีออกมาได้แค่จิตสัมผัสเท่านั้น คิดจะให้ชนรุ่นหลังตกใจจนล่าถอยไปสินะ หลังจากที่เซี่ยงจือหลีตกตะลึงแล้ว ทันใดนั้นก็นึกอายได้ฟื้นฟูสีหน้ากลับมาเป็นปกติในชั่วพริบตา เจ้ารู้เรื่องเขตอาคมเก้าอรหันต์สยบมารและสมบัติสถานฟ้า หรือว่าคือชนรุ่นหลังของสามผู้เฒ่าคุณอู ถึงแม้ว่าเสียงของสตรีผู้นั้นจะยังไพเราะน่าฟัง แต่คำพูดกลับเย็นชาขึ้นหลายส่วน ชนรุ่นหลังไม่ใช่ชนรุ่นหลังของท่านอาวุโสคุณอูทั้งสามแต่เรื่องของท่านอาวุโส ในแดนนี้มีคนรู้อยู่สองสามคนจริง ๆ ชนรุ่นหลังก็บังเอิญเป็นหนึ่งในนั้น เซี่ยงจือหลีเอ่ยไปพลางท่าทางเหมือนกำลังระมัดระวังตัว เฮ้อไม่ต้องหาอะไรหรอก ร่างของข้ายังไม่หลุดออกมาจริง ๆ แต่ก็จะไม่ปล่อยโอกาสให้เจ้าหนีไปได้แน่ เจ้าอยู่ที่นี่อย่างว่านอนสอนง่ายสัก2-3 เดือนเถิด สตรีผู้นั้นเพิ่งเอ่ยคำพูดที่เย็นชาจบ อากาศเหนือศาลาหินก็บิดเบี้ยว จากนั้นระลอกคลื่นสีขาวโพลนก็ปรากฏขึ้นกลางอากาศ จู่ๆท่ามกลางระลอกคลื่นพลันมีลำแสงห้าสี พุ่งมาห่อหุ้มร่างของผู้เฒ่าน้อยเอาไว้ ปรากฏการณ์อัศจรรย์เซี่ยงจือหลี่เห็นภาพฉากนี้เข้าก็หน้าเปลี่ยนสี ลำแสงสีเงินรอบกายระเบิดออกอย่างไม่ต้องคิด กลายเป็นลำแสงหลีกหนีสายหนึ่งพุ่งออกไป แต่ลำแสงห้าสีนั้นพลันหมุนวนเล็กน้อย ชั่วขณะนั้นพลังแรงดูดมหาศาลกลุ่มหนึ่ง ก็ปรากฏขึ้นกลางอากาศทำให้ลำแสงหลีกหนีของชายชราหยุดชะงัก จากนั้นลำแสงสายนั้นพลันหมุนวน ชั่วพริบตา ร่างของเซี่ยงจือหลี่ พลันหายวับไปจากที่เดิมอย่างไร้ร่องรอย ราวกับว่าคนผู้นี้ไม่เคยผ่านมาก่อนอย่างไรอย่างนั้น ดูจากท่าทางแล้ว คงจะหลับลึกไปอีกระยะหนึ่ง ผู้บำเพ็ญเพียรที่มาถึงที่นี่ได้มากเท่าไหร่ ก็ยิ่งดีมากขึ้นเท่านั้น หวังว่าวันที่ตื่นขึ้นจะเป็นวันที่ข้าหนีออกมาได้จริงๆ เจ้าคุณอูทั้งสามข้าจะให้เจ้าได้รู้ถึงสิ่งแลกเปลี่ยนที่ผนึกข้าเอาไว้ ถึงวันนั้น <laughs> สตรีผู้นั้นเอ่ยพึมพำอย่างอ่อนแรง แล้วหัวเราะหึหึอย่างบ้าคลั่ง จากนั้นเสียงก็เงียบไป
7 วันผ่านไป ในขณะที่ตระกูลเย่กำลังโจมตีประตูหมื่นเซียน และล่วงล้ำเข้าไปในเขตอาคมลวงตาที่สูงประจางอันหนึ่งอีกครั้ง หานลี่และพวกทั้งสามเองก็ถูกเขตอาคมประหลาดประหลาดสายหนึ่งต้านทานเอาไว้ ณที่ใดสักแห่งหนึ่งบนบันไดเช่นกัน จึงจำใจต้องขบคิดหาวิธีทลายเขตอาคมอย่างยากลำบาก บนพื้นดินตรงสถานที่ที่ผนึกตั้งอยู่นั้น รอบๆทะเลสาบเล็กๆนิรนาม กลับเกิดความครึกครื้นไม่ธรรมดาขึ้น
ผู้บำเพ็ญเพียรที่รวมตัวกันอยู่ที่นั่น มีเกือบพันคน เรียงรายอยู่รอบๆ ในระยะ 20-30 หลี แม้กระทั่งผู้บำเพ็ญเพียรระดับก่อกำเนิดก็ยังมี10กว่าคน ผู้ที่สะดุดตาที่สุดคือสี่อาวุโสของสำนักพิษศักดิ์สิทธิ์ที่ยืนเรียงกันอยู่บนฝั่ง ผู้บำเพ็ญเพียรระดับก่อกำเนิดที่เหลือ ต่างก็เคลื่อนไหวเพียงลำพัง เห็นได้ชัดว่าได้ยินข่าวลือจึงได้รีบรุดมา ตอนนี้เบื้องหน้าของเหล่าอาวุโสของสำนักพิษศักดิ์สิทธิ์ มีลูกศิษย์ในสำนักคนหนึ่งกำลังรายงานอะไรสักอย่างอยู่ ท่านอาวุโส พวกเราค้นหาผนึกที่อยู่ใต้ดินไปกว่าครึ่ง และพอจะพบเค้าลางแล้วขอรับ ห่างจากพื้นดินลงไป 20 กว่าจั้ง ที่นั่นถูกคนจงใจวางเขตอาคมลวงตาอะไรสักอย่างเอาไว้ ลูกศิษย์ที่เชี่ยวชาญในเรื่องเขตอาคมกำลังพยายามทลายเขตอาคมอยู่ ถึงแม้ว่าจะเป็นเพียงอาคมชั่วคราว แต่เป็นเพราะคนที่วางเขตอาคมนี้มีทักษะสูงส่ง ดังนั้นการทลายเขตอาคมจึงจำเป็นต้องใช้เวลาขอรับ ลูกศิษย์ที่สวมผ้าโพกศีรษะคนหนึ่งเอ่ยอย่างนอบน้อม
มีความคืบหน้าก็ดีแล้ว
พวกเรามาถึงที่นี่หลายวันแล้ว ถ้าหากหาทางเข้าของผนึกไม่เจอ นั่นถึงจะเรียกว่ายุ่งยาก ทว่าพวกเจ้าต้องระวัง อย่าให้คนอื่นๆ พบการเคลื่อนไหวของพวกเจ้า กลับไปก่อนเถิด หากทลายเขตอาคมลวงตาได้แล้ว ต้องมารายงานพวกเราทันที ผู้บำเพ็ญเพียรวัยกลางคนที่ใบหน้ามีริ้วรอยพ่นลมหายใจยาวๆออกมาเฮือกหนึ่ง พลางออกคำสั่ง ขอรับ ลูกศิษย์ผู้นั้นค้อมตัวลงตอบรับ จากนั้นก็ยื่นมือออกไปควัก ยันลี้ธรณี แผ่นหนึ่งออกมา ตบไปที่ร่าง ร่างกายพลันจมหายไปใต้ดินอย่างไร้ร่องรอย เวลานี้อาวุโสของสำนักพิษศักดิ์สิทธิ์อีกคน พลันเอ่ยปากขึ้นว่า
ศิษย์พี่หัว อย่ากังวลนักเลย
หนานเจียงของพวกเราไม่มีผู้บำเพ็ญเพียรระดับก่อกำเนิดขั้นปลาย ต่อให้ผู้บำเพ็ญเพียรของสำนักอื่นๆ รีบมา พวกเราสี่คนร่วมมือกันก็ไม่ต้องกลัวผู้ใดแล้ว
มันก็จริง แต่ทุกวันที่เสียไป ผู้บำเพ็ญเพียรระดับสูงที่รีบมาที่นี่ก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้น และหนานเจียงก็ไม่ได้มีเพียงสำนักเราเท่านั้นที่ครอบครอง มีสำนักอื่นๆ ที่ไม่ได้ด้อยไปกว่าสำนักพิษศักดิ์สิทธิ์ของพวกเรา ถ้าหากพวกเขามาถึงก่อนที่พวกเราเข้าไปแล้วก็ จะต้องแย่แน่ และยิ่งไปกว่านั้น ยิ่งเสียเวลามากขึ้น เกรงว่าสิบพรักมารธรรมะก็จะยิ่งสอดมือเข้ามายุ่งกับเรื่องนี้ ชายวัยกลางคนแซ่หัวพลันเอ่ยอย่างเคร่งขรึม เมื่อได้ฟังอาวุโสสำนักพิษศักดิ์สิทธิ์ที่เหลือ ต่างก็ไม่คิดเช่นนั้น บ้างก็กลับเผยสีหน้าไม่สบายขึ้นมาเล็กๆ และในตอนนั้นเอง จู่ๆผู้บำเพ็ญเพียรแซ่หัวก็ร้องเอออกมาเบาๆ แหงนหน้าขึ้นมองท้องฟ้าอีกด้าน คนที่เหลือพลันตกตะลึง และหันมองไปเช่นกัน
เห็นเพียงขอบฟ้ามีลำแสงสว่างวาบ กลุ่มหมอกสีเทาผืนใหญ่ปรากฏขึ้นที่ขอบฟ้า จากนั้นก็บินตรงเข้ามาด้วยความเร็วที่น่าตกตะลึง จิตสัมผัสของอาวุโสสำนักพิษศักดิ์สิทธิ์ทั้งสี่คน สัมผัสได้ถึงแรงกดที่น่าตกตะลึงจากไอหมอกนั้น ต่างก็อดที่จะหน้าเปลี่ยนสีไม่ได้ ชั่วพริบตากลุ่มหมอกก็มาอยู่เหนือทะเลสาบเล็กๆ จากนั้นพลันมีเสียงอึกทึกดังขึ้น หลังจากที่กลุ่มหมอกระเบิดออกและสลายหายไปอย่างไร้ร่องรอยแล้ว บนท้องฟ้ากลับมีเงาสีขาวจางๆห้าสายปรากฏขึ้น ทุกเงาร่างล้วนรางเลือนไม่ขยับเขยื้อน ห้ามารใจเดียว ผู้บำเพ็ญเพียรแซ่หัวสีหน้าแข็งค้าง ห้ามารหรือว่าคือร่างแยกของมารเท่าเฉียนแห่งพรรคตาข่ายทมิฬ อาวุโสคนหนึ่งของสำนักพิษศักดิ์สิทธิ์เองก็มีสีหน้าเขียวคล้ำขณะร้องอุทานออกมาอย่างแผ่วเบา
นอกจากมารเฒ่าตนนั้นแล้ว ในใต้หล้านี้จะมีผู้ใดฝึกฝนเคล็ดวิชามารระดับนี้ได้ ร่างที่แท้จริงของมารเฒ่าเฉียน สามารถสิงอยู่ในมารตนไหนก็ได้ นอกเสียจากว่าจะมีเวลาสังหารมารทั้งห้าพร้อมกัน มิเช่นนั้น เขาก็แทบจะเป็นสิ่งที่ฆ่าไม่ตาย ผู้บำเพ็ญเพียรวัยกลางคนแซ่หัว ส่งเสียงหึด้วยความเย็นชา และเอ่ยออกมาเบาๆ ดูเหมือนจะหวาดกลัวอย่างสุดๆ ข้าก็ว่าเป็นผู้ใดที่รู้จักร่างแปลงทั้งห้าของผู้แซ่เฉียนขนาดนี้ ที่แท้ก็สหายหัวแห่งสำนักพิษศักดิ์สิทธิ์นี่เอง คิดไม่ถึงว่าสหายจะนำกำลังคนในสำนักมาที่นี่ หรือว่ารู้อะไรเกี่ยวกับผนึกพวกนี้
เสียงที่แผ่วเบาดังออกมาจากท้องฟ้า แต่กลับลอยละล่องไม่แน่นอนทำให้ผู้คนไม่อาจยืนยันตำแหน่งได้ <laughs> พี่เฉียนล้อเล่นแล้ว ผู้แซ่หัวจะรู้อะไรได้ แค่ที่นี่อยู่ใกล้กับสำนักพิษศักดิ์สิทธิ์ของพวกเราเท่านั้น ข้าน้อยจึงพาสหายร่วมสำนักมาดูสักหน่อย ว่าแต่พี่เฉียนเป็นถึงอาวุโสของพลักตะไคร่ทมิฬ เหตุใดถึงว่างจนมาที่นี่ได้ ผู้บำเพ็ญเพียรแซ่กัว สูดลมหายใจเข้าลึกๆเฮือกหนึ่ง พลางตอบกลับพร้อมรอยยิ้มฝืนๆ
อ๋อ เช่นนี้นี่เอง ข้าจำได้ว่าสำนักที่อยู่ใกล้ที่นี่ที่สุด ดูเหมือนว่าจะเป็นพลักแปลงเซียน ไม่ทราบว่าสำนักของเจ้าย้ายที่ตั้งตอนไหนหรือ ส่วนผู้แซ่เฉียนนั้น แค่มาทำธุระที่หนานเจียง และบังเอิญมาพบกับเรื่องน่าสนุกก็เท่านั้น อาวุโสของพลักตะข่ายทมิฬผู้นี้ เอ่ยพร้อมกับอมยิ้ม ท่าทางไม่เชื่อถือคำพูดของผู้บำเพ็ญเพียรวัยกลางคนเลยสักนิด แต่เดิมข้านึกว่าจากฐานะผู้มีชื่อเสียงอย่างพี่เฉียน จะไม่ออกจากพักง่ายๆเสียอีก ไม่ทราบว่ามีเรื่องใดกระทบสหายหรือถึงได้ต้องลงมือเองเช่นนี้ ผู้บำเพ็ญเพียรแซ่หัวหัวเราะแห้งๆออกมา พลางเอ่ยซักถามหนึ่งประโยค ไม่มีอะไรหรอก แค่มาจัดการผู้ต่อต้านที่หนีมาในหนานเจียงเท่านั้น ผู้แซ่เฉียนแค่จัดการอย่างเงียบๆเท่านั้น
ใช่หรือ ผู้แซ่หัวคงคิดมากไป ผู้บำเพ็ญเพียรแซ่หัว และมารเท่าเฉียน เอ่ยถามและตอบกลับคนละประโยค จากนั้นก็ปิดปากเงียบพร้อมกัน เวลานั้นบรรยากาศระหว่างทั้งสองพลันแปลกประหลาดไปเล็กน้อย พบแล้ว ทางทิศเหนือของผนึกไม่ไกลนัก มีรอยแยกอยู่สายหนึ่ง สามารถเข้าไปได้ คนของสำนักพิษศักดิ์สิทธิ์กำลังทลายเขตอาคมที่ทางเข้า อีกด้านบนทะเลสาบ เงาร่างคนสายหนึ่งโผล่ออกมาจากพื้นดิน และบินเข้ามาจากจุดที่ไกลออกไป พร้อมกับตะโกนเสียงดัง ชั่วครู่ เสียงนี้ก็ทำให้ผู้บำเพ็ญเพียรทั้งหมดที่อยู่รอบๆ ตกใจ
เวลานี้จุดที่คนผู้นั้นโผล่ออกมา ก็มีลูกศิษย์สวมผ้าโพกศีรษะสีแดง สวมชุดสีฟ้าสองสามคน บินออกมา ไล่ตามผู้บำเพ็ญเพียรผู้นั้นมา ด้วยความตกตะลึงและคนโกรธเกรี้ยว แต่ผู้บำเพ็ญเพียรที่หนีมาผู้นั้น ก็ดูเหมือนจะฝึกฝนเคล็ดวิชาหลีกหนีที่พิเศษอะไรสักอย่าง ลำแสงหลีกหนีจึงรวดเร็วอย่างหาใดเปรียบ ชั่วพริบตาก็หนีไปได้ ชั่วขณะนั้น สีหน้าของผู้บำเพ็ญเพียรแซ่หัว และพวกพลันดูไม่ได้อย่างสุดๆ ฮ่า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 ที่แท้ก็เป็นเช่นนี้นี่เอง ผู้แซ่เฉียนเคยศึกษาเรื่องเขตอาคม อาจจะช่วยลูกศิษย์ของสำนักเจ้าได้อีกแรง ข้าน้อยจะไปดูสักหน่อย มารเท่าเฉียน หัวเราะฮ่าฮ่าอย่างบ้าคลั่งออกมา ทันใดนั้น เงาร่างสีขาวห้าสายก็หลีกลี้ไปด้านล่างพร้อมกัน ชั่วพริบตาก็จมหายไปในผิวน้ำและหายไปอย่างไร้ร่องรอย ไป มารเท่าเฉียนนั้นโหดเหี้ยมนัก อย่าปล่อยให้เขาทำร้ายลูกศิษย์ในสำนักของเรา ผู้บำเพ็ญเพียรแซ่หัวมีสีหน้าเขียวคล้ำ ทันใดนั้นพลันพลิกฝ่ามือ ธงเล็กๆสีเหลืองที่เตรียมไว้ตั้งนานแล้ว พลันปรากฏขึ้นบนมือ เพียงสะบัดเล็กน้อย เมฆสีเหลืองกลุ่มหนึ่งก็ห่อหุ้มร่างของคนในสำนักพิษศักดิ์สิทธิ์เอาไว้ พาทุกคนจมหายเข้าไปใต้ดิน พวกเขาต่างก็หายไปอย่างไร้ร่องรอย
ไม่ใช่แค่มารเท่าเฉียนและคนของสำนักพิษศักดิ์สิทธิ์ เมื่อผู้บำเพ็ญเพียรที่เหลือได้ยินคำพูดนี้ ก็ทยอยกันมุดลงไปใต้ดิน ชั่วพริบตา ผู้บำเพ็ญเพียรรอบๆ ก็ลดจำนวนลงไปกว่าครึ่ง บนพื้นจึงเหลือเพียงไม่กี่คน แน่นอนว่าผู้บำเพ็ญเพียรที่ใช้เคล็ดวิชาลี้ธรณีไม่เป็น และผู้ที่ไม่มีสมบัติลี้ธรณี ต่างก็ทำได้เพียงจ้องตาปริบๆเท่านั้น ทางทิศเหนือของทะเลสาบห่างออกไป 20 ลี้ ลึกลงไปใต้ดินพันจั้ง มีรอยแยกห้วงมิติเวลาขนาดใหญ่สีดำสนิทอยู่รอยหนึ่ง ลำแสงที่เจิดจ้าจนแสบตา สว่างวาบไม่หยุดอยู่ตรงเส้นขอบของห้วงเวลานั้น และด้านล่างของพวกมันกลับมีม่านแสงสีขาวโพลนที่ไร้ขอบเขตอยู่
ม่านแสงนี้ไม่เพียงจะหนาจนหาที่เปรียบมิได้
บนม่านแสงกลับมีประจุไฟฟ้าที่น่าตกตะลึงเป็นชั้นๆ วิ่งพล่าน เมื่อมีคนเข้าไปใกล้ ก็จะมีประจุไฟฟ้าหนาๆสายหนึ่ง พุ่งออกมาโจมตีอย่างไม่เกรงใจเลยแม้แต่น้อย ผู้ที่โชคดีหน่อยก็หลบได้ หากหลบไม่พ้นก็ทำได้เพียงต้านทานเอาไว้ ผลลัพธ์คือต่างก็ถูกโจมตีลงบนลำแสงวิญญาณที่ห่อหุ้มร่าง จนกระพริบวาบไม่หยุด เวลานั้นจึงไม่มีผู้ใดกล้าเสี่ยงเข้าไปใกล้อีก แต่ม่านแสงที่ผู้บำเพ็ญเพียรเหล่านั้นจับจ้องอยู่นั้น กลับไม่มีประจุไฟฟ้าเปล่งออกมา แต่ก็มีลูกศิษย์ของสำนักพิษศักดิ์สิทธิ์ที่สวมชุดสีฟ้าพันผ้าโพกศีรษะสีแดง 7-8 คน รักษาการอยู่ตรงนั้น ทุกคนล้วนมีสีหน้าเคร่งขรึมขณะยืนคุมเชิงอยู่กับผู้บำเพ็ญเพียรเหล่านี้ ไม่ยอมปล่อยให้คนอื่นๆ เข้าใกล้ได้ง่าย ๆ เช่นนั้น แต่ก็ไม่มีใครลงมือตามอำเภอใจ ถึงอย่างไรเสียสำนักพิษศักดิ์สิทธิ์ก็มีชื่อเสียงไม่น้อยในหนานเจียง และผู้บำเพ็ญเพียรที่อยู่ที่นี่ 8-9 ส่วน ต่างก็เป็นผู้บำเพ็ญเพียรท้องถิ่นของหนานเจียง แน่นอนว่าจึงไม่มีผู้ใดกล้าหาเรื่องใส่ตัวง่ายๆ แต่ในเมื่อมีคนหวาดกลัวชื่อเสียงของสำนักพิษศักดิ์สิทธิ์ แน่นอนว่าก็มีคนที่ไม่เลื่อมใสสำนักพิษศักดิ์สิทธิ์ ผลลัพธ์คือมีลำแสงสีแดงสายหนึ่งพุ่งออกมาจากฝูงชน น้ำเสียงที่เย็นชาประโยคหนึ่งดังขึ้น
ไปให้พ้นตาเฒ่าจะเข้าไป ถึงแม้ว่าน้ำเสียงของผู้พูดจะแก่ชรา แต่ดูเหมือนจะเต็มไปด้วยโทสะ เอ่ยปากออกมาอย่างไม่เกรงใจเลยแม้แต่น้อย อาวุโสผู้นี้ที่นี่คือสถานที่ที่สำนักของข้าเป็นผู้ค้นพบ ท่านอาจารย์อาสองสามท่านของสำนักเราอยู่แถวนี้ ท่านอาวุโสโปรด เมื่อเห็นว่ามีผู้บำเพ็ญเพียรระดับก่อกำเนิดออกตัว ลูกศิษย์ระดับหลอมรวมคนหนึ่งของสำนักพิษศักดิ์สิทธิ์ ก็ทำได้เพียงใช้ชื่อเสียงของอาวุโสประจำสำนัก เอ่ยอะไรออกมาอย่างใจดีสู้เสือ ฮ่าฮ่าต่อให้หัวเทียนฉีอยู่ที่นี่ ตาเฒ่าก็จะต้องเข้าไปให้ได้ เงาร่างคนในลำแสงสีแดงหัวเราะอย่างเย็นชาออกมา ทันใดนั้นพลันชูมือขึ้น ชั่วขณะนั้นลำแสงที่เจิดจ้าสายหนึ่งพลันสว่างวาบขึ้นกลางฝ่ามือ